สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vios Channel นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าในตัวเมืองของมุกดาหารฮะ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดมุกดาหารฮะ อ่า ถ้าไปทางนี้ก็จะเป็นไปทาง อ่า ป้ายบอกนะ อำเภอดอนตาล อำเภอขามนานนะครับผมนะ ก็มีกิโลบอกนะครับผมนะ นี่กิโลบอกแป๊บหนึ่งนี่ครับ นะ จะจะไกลหน่อยจะไกลหน่อย จะไกลหน่อย นะฮะในจังหวัดมุกดาหารก็บริเวณตรงนี้ก็มีร้านอาหารอร่อยอร่อยครับของ จังหวัดมุกดาหารครับหรือว่าอาหารของอีสานนะฮะ อีสานพวกเนื้อสดสดๆนะฮะเนื้อสดสดเลยนะฮะนะพวกอ่า เกี่ยวกับร้านอาหาร อยู่ข้างทางครับ นะ ก็เยอะนะประมาณนี้อัปเดตบริเวณทางเข้า ทาง ถนนมุกดาหารนะครับผมนะ เรามาชมนะพวกคือวีออสก็ได้มา อา ลองชิมนะลองชิม อาอาหารของ ที่ร้านนะฮะที่ร้านที่เป็นขึ้นชื่อนะครับอาหารอร่อยนะแล้วก็เป็นเนื้อสดๆครับนะ ของ เกี่ยวกับพวกอาหารอีสานครับก็เป็นร้านนี้ฮะ ร้านเคียงเนื้อมโนลมนะร้านเคียงเนื้อมโนลมนี่ฮะคือเป็นร้านที่ เฮียวิเชียนนะฮะเจ้าของรีสอร์ท เป็นลูกค้าประจำแล้วกิน รสชาติแล้วก็อร่อยมากเป็นอาหารของภาคอีสานนะฮะ นะ หาเข้าไปชมข้างในนะครับเนื้อสดๆนะฮะ อ่านะฮะมีเบอร์โทรบอกนะครับมีเบอร์โทรบอกนะเนื้อสดนะเนื้อสด ลาบก้อยต้มย่างนะ นี่ก็เป็นเนื้อสดๆนะฮะใครที่ชอบกินเนื้อ มีเนื้อหมูเนื้อ
น้ำตกเนื้อ
นะ
ตับหวานหมู
อันนี้ก็เป็นเนื้อแบบ
เครื่องเคียงนี่
สันในสันนอก
เชิญชวนนะคะใครมามุกดาหาร
สดๆเลยครับจาก
และมาแวะชิม
จากโรงฆ่าเลยนะนะ
ประเภทลาบก้อยต้มขมย่างอร่อยอร่อยที่ร้าน
นี่ครับ
เขียง เนื้อมโนรมนะคะ
ครับอันนี้ก็มีป้ายบอกครับ มีป้ายบอกเมนูอาหารนะเขียง เนื้อมโนรมนะ ก็มีเนี่ย หลายเมนูนะครับย่างเนื้อย่างพวงนมย่างซี่โครงย่างไข่หลังย่างตับ เนี่ย ก็มีแม่ครัวพ่อครัวก็กำลังทำกับข้าวทำอาหาร นะ อ๋อมีเพลงเข้ามานะครับมีเพลงเข้ามาสต็อปก่อน สวัสดีครับ ท่านผู้ชมนะฮะหรือว่า เอฟ ซี ทุกคนนะฮะก็นี่ผมมารีวิวสินค้านะฮะ
ก๋วยจั๊บญวนนะครับผมมีสามรสนะฮะรสหมูตุ๋นรสต้นตำรับ รสต้มยำนะครับ สนใจ ทักไลน์ ได้นะครับผมหรือว่า Facebook นะฮะหรือว่าเบอร์โทร นะครับผมติดตามที่ Facebook ได้นะครับ
Vios Channel